ขอเจริญพรเด้อ ญาติพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย พ้อกันคือเก่า เวลาช่วงบ่ายเนาะ บ่ายวันที่ยี่สิบสอง เป็นวันศุกร์บ่จังไดอาตมาก็ลืมแล้วสิแม่นวันที่ยี่สิบสองแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ก็จะมาเว้าเรื่อง เอ่อการฟังธรรม คนไทยเนี่ยฟังธรรมน้อยลง เป็นหยังคือว่าฟังธรรมน้อยลง ก็ย้อนเทคโนโลยีเทคโนโลยีมันหลาย คนก็หันไปแนวมัน บ่เป็นสาระ เรื่องบ่เป็นสาระก็เฮ็ดให้มันเป็นเรื่องสาระนิสัยของคนบางกลุ่ม ศาสนาอื่นเนี่ยเขาพากันเผยแผ่ศาสนาอย่างเป็นอย่างตายแต่ว่าไทยเฮานี่ อยู่กับที่ บ่ไปไสมาไส ก็เริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็ย้อนว่า คนบ่ค่อยฟังเทศน์ฟังธรรม คนห่างวัดห่างวา ซุมื้อนี่วัดอาตมาเนี่ยบ่ต้องไปเว้าไกลดอก เว้าพื้นวัดอาตมานี่ล่ะ คนที่เคยมาวัดมาว่า สมัยสิบปีขึ้นหลังนี่มีประมาณ แปดเก้าคน บาดที่นี่แปดเก้าคนปึ๊บนั่นน่ะ บางคนก็ แก่บางคนก็เฒ่า บางคนก็เจ็บตายไป บ่มีบ่มีรุ่นใดที่จะมาวัดมาว่าอีกเลยขาดจุดปุดมาได้สองปีแล้ว สำหรับวัดอาตมา วัดอาตมานี่มีจุดบกพร่องหลายอย่างแต่ว่าอาตมาก็อยู่ได้ แต่ว่าขอนมัสการครูบาอาจารย์เด้อที่ว่า มีจุดบกพร่องบ่คือกัน แต่ว่าสำหรับวัดผมเนี่ยมีจุดบกพร่องหลายจุดบกพร่องหลาย จุดบกพร่องที่หนึ่ง ก็คือ ของกินของใส่ของหยังของพระของของเณรเนี่ยอย่าคิดว่าสิมี ต้องหาซื้อเอา น้ำทาน้ำสันยาสีฟอกยาสีฟันนี่ก็ได้ซื้อเอา วัดผมบ่ได้สำบายคือยังวัดพวกท่านแต่ว่าแต่ว่ากับวัดพวกท่านอาจจะเป็นคือจังผมเนาะอันนี้บอกสำหรับวัดวัดที่มันเจริญ วัดที่มีญาติโยมเขาวัดทำว่าเขาวัดเขาว่าไปทำบุญหลายๆอาตมาก็บอกบ่ค่อยของปานใดก็ย้อนว่าติดอ่างจักหน่อยอยู่ นี่ล่ะ มันเป็นจุดบกพร่องของอาตมานำก็คือการบ่ติดอ่างเนี่ย บอกว่าของจังดัดจักหน่อยอยู่ ถ้าแม่นบ่ไทยเนี่ยโว้ยแล้วซาดเลย คันบ่มีแม่เนี่ยไปบ่เปลี่ยนคือกันนั่นน่ะบ่ไทยนั่น บาดที่นี่ เป็นหยังคนนี่คือมักฟังแต่แนวมันไร้สาระ อาตมาผู้หนึ่งอาตมาก็ไปซ่อมเบิ่งอยู่นี่อาตมาก็ซ่อมเบิ่งเบิ่งอยู่เดียวซ่อมเบิ่งอ่ะโลกอยู่เดียวว่ามันเป็นจังได คือจังยกตัวอย่าง เทศ พระจิตเทศปานใดก็สร้าง จิตเทศเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงกะยากูบ่ฟัง กูสิอยู่แบบนี้ของกูกูสิฟังแบบนี้ของกู ไปฟังอิหยังฟังเพียงอิหยังอะมาลองกองแจงมาลองแมลงมัดเนี่ย อาตมาก็ฟังเบิ่งมันบ่มีสาระอิหยังเลย แต่ว่ามันม่วนนำดนตรี บัดนี้พระเทศจังไดมันก็บ่ฟัง มันไปฟังอยู่แนวมันไร้สาระ มันได้คนมันก็เป็นคนมันก็ติ้งต้องแล้วบัดนี้ อืมแต่ว่าอาตมาอาจจะบ่รู้จักโลกของเขาเนาะโลกของเขาอาจจะเป็นแนวใดอาตมาก็บ่รู้จัก ของเขาฟังแล้วอาจจะดีก็ได้ อาตมาก็บ่จักนำ ในยุค ในยุค สองพันห้า โลกาสิไหวหวั่น ผู้หนุ่มผู้สาว ก็สิพากันห่างวัดห่างวา คือจางประตูบุญธรรม ประตูบุญธรรมเราเคยบวชอยู่เราเคยบวชเป็นจนว่าเป็นเจ้าวาดเราก็เลยสึกไป เราบอกสู่ฟังเนาะ อาตมาเราบอกสู่อาตมาฟังอาตมาก็นั่งฟังเรายังใจจดใจจ่อ อันครูบาอ้วนว่าซั่นนี่ว่า โอ้ยสมัยพ่อนี่เป็นเจ้าอาวาสบ่เป็นจังซี่เด้ว่าซั่นนี่ โอ้ยเป็นจังไดล่ะตา บอกสู่ฟังแหน่ โอ้ย ช่วงวันศีลวันพรบ่เป็นจังซี่เด้อ ผู้แสผู้สาวผู้ยาผู้ยิ่งเพียมาเสียหญ้าอยู่ในวัดเพีย ซุมื้อนี้จังไดมันคือจังห่างวัดห่างว่าคักแท้ว่าซั่น โอ้ยจักตาตาบ่รู้จักนำ มันเป็นนำยุคนำสมัย สมัยเอ่อเจ้ากี้ตาเป็นเจ้าอาวาสเนาะ อันพวกผู้ชายนี่ก็ไปหาอัน เสียยงเสียหญ้าตัดหญ้าตัดฟืนตัดไม้ให้วัดให้ว่า กลุ่มหนึ่งก็ไปหาแพเงินมาใส่ค่าน้ำค่าไฟ อีกกลุ่มหนึ่ง ก็มาหาฟังเทศน์ฟังธรรม เด็กๆเด็กน้อยก็แล่นเล่นนำวัดนำวา ซุมื้อนี้บ่เห็นก็ยังว่าว่า มันก็บ่เห็นแล้วพอไงมันยุคใหม่เนาะยุคเทยุคเทคโนโลยีว่าซั่นนี่บอกเล่าไป แล้วก็สอนดีแล้วก็บ่ดีเนาะประตูบุญธรรม ประตูบุญธรรมเราเป็นนักปราชญ์ด้วยนักปราชญ์ของเมืองโพนพิสัย องค์หนึ่งผู้หนึ่ง ปัจจุบันเราก็ มีครอบครัว เมียผู้เมียก็ไปขายของอยู่ในตลาด ตูบุญธรรม เป็นยังคือว่าศาสนาสิไหวหวั่น ในยุคปีพศ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปฮอด ห้าพัน พระนี่ที่เห็นแค่อันผ้าเหลืองนี่มัดหูไว้ จังหูว่าเป็นพระ ก็ย้อนว่ามันไปเรื่อยๆหลังจากนั้นตามตำนาน ตามตำนานเนาะ เขาเจ้าเขาเจ้าเขียนไว้ในหนังสือ ศาสนาพุทธที่อยู่ได้แค่ ห้าพัน ปี หลังจากนั้นก็จะเกิดการแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เฮ็ดให้คนทั้งโลกนี่ พากันล้มเจ็บล้มตาย คนซัวๆนี่สิตายเบิดว่าซั่นเด้ว่า คนดีๆสิอยู่รอด บัดที่นี่เอาไปมากก็สิขึ้นยุคภาษีอาริยะภาษีอ่าน คนยุคภาษีอ่านนี่สิเป็นคนใหญ่ คนใหญ่คนโตคนนั่นคนนี่ล่ะใหญ่แต่ว่าใหญ่ส่ำใด แต่ว่าก็ได้ยินว่า อันพระอิหยังกับพระมหากัสสปะบ่ คืออิหยังตอนใด คนเฮาคนเฮาคู่มื้อนี่ซ้ำซ้ำเล็บซ้ำเล็บของอ่าพระมหากัสสปะ ความใหญ่ความโตของเฮามันได้ส่ำนั้นคนยุคก่อนก็สิใหญ่ ยุคนี้คนมันบาปหลาย ทุกๆร้อยปีอายุมันก็สิน้อยลงทุกๆปี คือจังคนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี อีกร้อยปีข้างหน้าคนก็อายุเอ่อลดลงมาเจ็ดสิบหกไปจังซี่นะ อืม ก็ย้อนว่าคนซัวคนหยังมันหลาย หลังจาก ห้าพัน ปีไปแล้วนี่ที่มีพระสงฆ์นี่เออ มีผ้าเหลืองมัดหูไว้จังฮู้จักว่าเป็นพระ แต่ว่าการอยู่การกินเนี่ยในอนาคตเนี่ยพระเฮาสิไถนาเด้เขาว่า อาตมาฟังอาตมาก็หัวขวนอยู่ มันเป็นปานนั้นบ่พระไปหาไถนา อืม เฮาอยู่ศาสนาเฮาอยู่ ซุมื้อนี้เฮาก็เห็นแล้ว เฮาก็เห็นเป็นประจักษ์พยานแล้วว่า มันเป็นแท้มันว่าบ่เป็น แรกๆอ่ะ อัดวัดอาตมาเนี่ยกลับกลับคืนมาบอกเรื่องวัดอาตมาบอกพื้นวัดเจ้าของดีกว่า บิณฑบาตนี่เออมีคนใส่บาตรอยู่ ใส่บาตรอาตมาต้องย่างยาวเด้บ่แม่นว่าย่างสั้นๆเด้ย่างตั้งแต่พุ่นมาไปฮอดพุ่น จังมีคนใส่ผู้หนึ่ง ไปยังคนคือบ่ออกมาใส่บาตร สมัยปู่ย่าตายายอาตมาอาตมาเป็นเด็กน้อยเนาะ เออ เขาเจ้าสิพากันตื่นใส่บาตร ลุกหนึ่งเขาตั้งแต่ตีสี่บัดเด้ก่อนไก่บัดเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ผู้มื้อนี้ผู้มื้อนี้ยังได้บิณฑบาตนี่ควัน หวดเขาหิวหุยหุยหุยอยู่บ่อนสุก บางคนก็บ่บ่หนึ่งซื้อกิน คนขี้คร้านเฮา ประเพณีวัฒนธรรมมันก็ได้หายไป ซุมื้อนี้ประเพณีหยังต่างๆนี่เริ่มหายไปเบิดแล้ว บั้งไฟก็บ่ให้จูดอืม สงกรานต์ก็บ่ให้จัด สิมีสิมีที่มันหายไปหายไปหลายประเพณีเฮาหายไป ความแห้งแล้งมันก็เกิดขึ้นย้อนว่าเทวดาชั้นฟ้าเขา ว่าเฮาบ่บ่จัดตามประเพณี อืม มันยามมื้อคืนวัดอาตมานี่ยามมื้อคืนนี่ บ่คือวัดที่ผมขอถามเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านใดเป็นคือวัดผมบ่ ยามมื้อคืนนี่รถพากันแล่นแตกเบิ่นๆพาวัดมา วัด ถ้ามีทางบ่ไปเด้มันมันลัดมาพาวัด ประตูวัดก็บ่มี สร้างความเดือดร้อนให้จักหน่อยอยู่ เสียงนี่เห็นบ่เนี่ย มีทางอยู่มันบ่ไป เขาเจ้าสร้างทางอ้อมวัดให้บ่ไปขี่พาวัดมาเลย ว่าสิเอาน้ำ ตะปูนี่ไปวางจักหน่อยอยู่รำคาญบางเทื่อนี่ ห้าหกทุ่มนี่ต้องสะเดือด สะเดือดแนวใดบัด อันรถขนเอ่อพวกไม้พวกหยังนี่มันขี่มามาตกหลุมอยู่นี่หน้าหลุมหน้ากุฏิอาตมานี่ เติงเลิงมาเลยอาตมาก็ตื่นสะเดือด นี่ล่ะ คือเพศคือไพ่ มันพยายามกินมาเรื่อยๆ ซุมื้อนี่ คือจังอาตมา อาตมาบอกกับวัยรุ่นพวกหยังนี่มันมันบ่ถือมันบ่ถืออาตมาเป็นพระซ้ำเด้ อาตมาให้มันมันเฮ็ดใส่ซ้ำพวกวัยรุ่น สูอย่ามาหาอัน มั่วสุมกันอยู่นี่มันเฮ็ดใส่ ซุมื้อนี่แต่ว่าอาตมาก็เลยเงียบไป อืม หาการมีปืนมายิงอาตมาเฮ็ดจังไดก็คิดอยู่ <laughs> ตามนั้นน่ะศาสนาเฮาสิไปเรื่อยๆเนาะ เฮาอยู่เฮาอยู่นำกันนี่เฮาก็ อาตมาก็อิจฉาจังว่าอยู่ ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นอยู่หม่องที่ว่ามันอยู่หม่องเจริญ เจริญด้วยทุกอย่าง เจริญด้วยอาหาร เจริญด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะบ่ง่ายๆคือทุกสิ่งทุกอย่างน่ะแต่ว่าอาตมาเนี่ยโอ้ย บางเทื่อได้ค้ำเอา ค้ำแบบใดบ่ที่รู้จักบ่ ได้เก็บเล็กเก็บน้อย อาตมาก็มีข้าวแห้งเขาเจ้ามาบูชาก็ให้ไปเออพอได้ซื้อยาสูบยาหวาน สำหรับวัดที่บ่เจริญ ตามนั้นน่ะเด้อ เจริญพร